เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต มันไปต่อบ่ได้เลยล่ะ นะ เลขของเฮานี่อันนี้เราจะลงล่าหุ้นดีกว่าดีกว่าเนาะล่าหุ้นนี่มันจะ พอจะโอเคกว่า ฮานอยเนาะแม่นบ่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมักล่าหุ้นล่าหุ้นบ่ ล่าหุ้นมันยังไปดีกว่าฮานอยเนาะ ก็เขาแน่รุดแน่แต่ว่าฮานอยนี่ ยังบ่กลับมาเลยครับ ยังไม่กลับมาเลย ได้แต่ไป อย่างเดียวเลยล่ะครับผมนะล่าหุ้นเฮาพ่อ ทูๆถอยๆเข้าบ้างหลุดบ้าง หลุดสองตัว ถ้าชอบบนก็หลุดบนชอบล่างก็หลุดล่างอ่ะนั่นแหละครับผม ล่าหุ้นก็ยังพ่อพ่อได้แน่ เพราะว่าถ้าเฮาให้ตามเนาะ ทางช่อง Tomนิตก็ให้ตามไว้ สี่หุ้นเนาะถ้าไม่เข้าก็ต้องตามตาม ถ้าหลุด ถ้าเข้าแล้วหยุดล่าหุ้นของทางช่องทอง Tomนิตก็จะเป็นประมาณนี้ด้วยครับผม อันนี้เรามาแยกพิ ล่าหุ้นให้ก่อนสักนิดนึงเพราะว่ามันฮานอยนี่เราไม่มีกระจิตกระใจจะลงให้เลยครับท่าน มันก็ท้อไปหมดเลยครับฮานอยเราเนี่ย เลขออกทีไรมันเหนื่อยทุกทีนะครับต้องขอโทษขออภัยกับถ้าผู้ใดเล่นฮานอยก็ต้องขอโทษขออภัยกันไว้ณโอกาสนี้นะครับผม กลางคืนเฮามาลงให้ก่อนก็เพราะว่า พรุ่งนี้เราจะมีงานบุญ ได้ถวายกุฏิสักทีเนาะเสร็จสิ้นการเสร็จแล้วเราก็จะได้ถวายวันพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ด เราก็เลยมาอัดลงกลางคืนเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไม่มีเวลาลงให้เลยครับ จัดไปครับถ้าผู้ใดยังมักล่าหุ้นทางช่อง Tomนิตก็ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะเป็น พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ก็ ฮานอย ล่าหุ้น วี ไอ พี เนาะล่าหุ้น วี ไอ พี ก็จัดไปครับผู้ใดมักล่าหุ้นกะ สองตัวเนาะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ล่าหุ้น หนึ่งกับหกครับ ล่าหุ้นหนึ่งกับหกรูดสองตัว รูดสองตัว หนึ่งกับหกชอบบนรูดบนชอบล่างรูดล่างจับสองตัวคู่กัน รูดหนึ่งกับหกถ้าบ่เขาก็ตามถ้าเขาหยุดพอนะสำหรับแนวทางล่าหุ้นของช่อง Tomนิตกับ หนึ่งกับหกครับพรุ่งนี้ครับผมนะแนวทางล้วนๆทั้งบุญทั้งแนวทางดี บางทีเราทำบุญว่าบุญไม่ได้ช่วยเราเลยนะโอ้ขอเดียวนี่แหละทั้งช่อง Tomนิตเนี่ย บุญเฮาก็เฮ็ดอยู่เด้อ บาปนี่ถือว่าน้อยมากบ่ค่อยได้เฮ็ดเลยล่ะ บุญเฮาก็เฮ็ดอยู่แต่ทำไม มันอะไร แต่ทำไมบุญไม่ได้ช่วยเราเลยนะการทำบุญของเรานี่ครับผมบางทีอาจจะท้อท้อได้นะ ก็มาลงให้เป็นแนวทางสำหรับล่าหุ้นนะครับผมล่าหุ้นวันอาทิตย์ก็จะเป็นกลุ่มของ วี ไอ พี มักกะจัดไปบ่มักกะเลื่อนผ่านก็บ่ว่ากันนะครับผม เลขทั้งช่องก็บ่ค่อยปานไหนเลยขอขอโทษขออภัยกับผู้ใดที่ยังตาม ของท่องช่องนี้อยู่เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับ